มีผัวสี่คน ได้ยินไหมคะ เคยได้ยินไหมคะ คนที่หนึ่งเอาไว้ทำอะไร คนที่สองไว้ทำอะไร คนที่สามเอาไว้ทำอะไร คนที่สี่เอาไว้สี่อย่างเดียว แล้วท่านว่ามันหยาบไหมคะ โอ้โห รับไม่ได้ ฝากท่านอธิบดีด้วยนะคะ รู้สึกดิฉันอาจจะฝากผอ.สืบไปแล้ว เห็นว่าผอ.องุ่นดูอยู่ แต่ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะคะ ดิฉันอยากเห็นการตักเตือน อยากเห็นการที่จะแบรนด์เพลง สมัยดิฉันทำงานให้สังคมเป็นสวดิฉันแบรนด์ไปหลายเพลง เป็นที่เกลียดชังของคนที่แต่งเพลงสามแง่สองงาม เออ อาจจะอ้าไว้ เอาพัดลมผึ่งหมีไว้ แล้วอย่างนี้มันควรจะออกมาเป็นเพลงไหมคะ ฝากศิลปินนะคะ เราต้องช่วยกัน อะไรที่มันไม่ดี อย่าปล่อยให้มันเลยไป ระเบียบรัฐไม่ไม่แคร์ใครไม่สนใครทั้งนั้น ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้คือ